เขาเป็นผู้หญิงที่ผมอินซือเฉิน จะใช้ทั้งชีวิตเพื่อปกป้องเขา ผมรักคุณ
อึ้งไปเลย
นี่เป็นคุณนายอินไม่ใช่เหรอนั่นน่ะสิ
ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย จับคนรวย
เห็นแก่เงินขนาดนี้เลยเหรอ
นิสัยไม่ดี
เชื่อเลยนะ หน้าไม่อายจริงๆอ่ะ
เห็นแก่เงิน
ทำไปได้ยังไงนะหน้าตาก็ดี
ซือเฉิน
ไม่ต้องกังวลนะมีผมอยู่ทั้งคน
แย่จริงๆ มันสุดๆเลยแข่งเงินขนาดนี้เลยเหรอ
ทำแบบนี้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ เอาตัวแลกเงิน
ดังเดี๋ยวจัดให้
เอาเต้าไต่
เห็นหน้าเงินจริงๆเลย
ข่าวใหญ่แน่งานเนี้ย
สกู๊ปดังแน่
จะมีหน้า
ข่าวใหญ่เลยนะแบบนี้
ใช่
หน้าไม่
ทุกคนครับ ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆผมคนนี้ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงในสายตาของพวกคุณแต่สำหรับผมแล้ว ต่อให้ใช้คำสรรเสริญเยินยอที่มีอยู่ทั้งหมด ก็ไม่พอที่จะใช้บรรยายเขา เขาไม่ใช่พวกนักต้มตุ๋น เขาเป็นผู้หญิงที่ผมอินซือเฉิน จะใช้ทั้งชีวิตเพื่อปกป้องเขา ผมรักคุณ
อึ้งไปเลย
โอ้ อะไรกันเนี่ย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ดูเหมือนตรงนี้ไม่ต้องการผมแล้วไปกันเถอะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ครับ
นั่นน่ะสิคะคุณนายอินแต่งเข้าตระกูลอินเพื่อเงินใช่ไหมคะหลอกคนตระกูลอินใช่ไหมคะ
ฐานะที่แท้จริงของคุณนายอินคืออะไรครับพูดอะไรหน่อยสิครับคุณนายอิน
ฐานะที่แท้จริงของกู้ซีซี ก็คือภรรยาของผมอินซือเฉิน ภรรยาของ ซี อี โอ ไวมอ ผมไม่สนว่าใครที่ใช้วิธีการนี้เพื่อทำให้ภรรยาผมเสียหาย แต่การตั้งตัวเป็นศัตรูกับภรรยาผม ก็เหมือนเป็นศัตรูกับผมอินซือเฉิน ผมจะสืบเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด บัญชีนี้ผมต้องไปคิดกับสร้างเคอนะ
ตอนนี้เขาคงไม่มีเวลาสนใจคุณแล้วมั้ง
เขามีสิทธิ์อะไรไปหวานกัน และให้ผมมาช่วยเขาเก็บของอยู่ที่นี่
นี่เรียกว่าให้กุหลาบคนอื่นไปในมือยังมีกลิ่นหอมอยู่
ตอนนี้มีกลิ่นหอมเหลือที่ไหนกันทั้งตัวผมนอกจากกลิ่นเหม็นเหงื่อก็ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
ก็ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย คุณไม่คิดเหรอว่าถึงพวกเขาจะไปแล้วในนี้ยังคงมีกลิ่นอายของความสุขอยู่เต็มไปหมด
กู้ซีซี งานแต่งของผมกับคุณไม่มีความสุขเหรอ
คุณคิดว่ายังไงล่ะ ตอนนั้นฉันถูกบังคับนี่นะ
คงไม่รังเกียจจะเต้นรำกับผมใช่ไหมครับ
ฮะ ฉันไม่เต้นรำกับคุณหรอก
กู้ซีซี งานแต่งงานของคุณกับผมมันแย่ขนาดนี้เลยเหรอ
แน่นอนสิ
งั้นผมจะให้โอกาสอีกครั้ง คุณยินดีจะแต่งงานกับผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าคุณไหม ไม่ว่าจะยากจนหรือร่ำรวย ไม่ว่าเขาจะเจ็บป่วยหรือแข็งแรง
ฉันยินดีค่ะ งั้นคุณอินซือเฉิน ถ้าเกิดให้โอกาสคุณอีกครั้ง คุณยินดีที่จะแต่งงานกับผู้หญิงตรงหน้า ผู้ที่ทั้งอ่อนโยนแสนดี ทั้งเฉลียวฉลาดอย่างคุณกู้ไหมคะ
คุณกู้ที่คุณพูดถึงคือคนไหนเหรอ ผมไม่รู้จักเลย
กู้ซีซี
ฮัลโหลครับแม่
แม่จะกลับไปแล้วนะ
อะไรนะ แม่จะกลับมาเหรอครับ นี่เป็นหนังสือที่ผมเตรียมให้คุณก่อนที่เราจะไปหาอเล็กซ์ที่มิลานไม่ใช่เหรอ ทำไมเอาหนังสือพวกนี้ออกมาล่ะ
แม่คุณ รู้เรื่องของเราไหม
ท่านบอกแค่ว่าท่านจะกลับมาอย่างอื่นไม่ได้พูดอะไร ทำไม กลัวเหรอ
ฉันไม่ได้กลัวสักหน่อย ฉันแค่ไม่เคยเจอท่านมาก่อน
ท่านไม่ใช่ภัยพิบัติครั้งใหญ่อะไรสักหน่อย อีกอย่างนะถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็มีผมคอยปกป้องคุณอยู่
อืม คุณว่า ฉันทำให้คุณชอบได้แล้ว ท่านก็จะชอบฉันได้เหมือนกันใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าคุณจัดการผมได้ ก็เท่ากับคุณจัดการโลกนี้ได้
เลี่ยนจังเลย
วางใจเถอะ
อืม อื
อื
ม
ม นี่ นี่แกแอบเปลี่ยนหลานสะใภ้มาให้ย่าใช่ไหม นี่ เขายังใช่กู้ซีซีอยู่ไหม
ผมเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันครับเป็นเพราะก่อนหน้านี้เลื่อนคลาสมารยาทออกไปผลเลยเพิ่งแสดงออกมาหรือเปล่า
พวกคุณอย่าเอาแต่มองฉันสิคะ เชิญค่ะเฮ้ย
อ๋อ อีหนู
คือ <coughs> ต้องใช้ช้อนกลางนะคะ
นี่คุณใช่กู้ซีซีหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ฉันแล้วจะเป็นใครล่ะคะ
งั้นผมขอถามคุณหน่อย figure ของผมอยู่ไหน
ซ่อนไว้ในตู้ เก็บในตู้จะเรียกซ่อนได้ยังไงฉันแค่ช่วยเก็บไว้ให้คุณในนั้นต่างหากแล้ว คุณย่าคะยังหัวเราะอีก
<laughs> ย่านะ ชอบเวลาที่พวกหนูสองคนคลึกคลึกครื้นครื้นกันในบ้านแบบนี้ ถ้ามีเด็กน้อยมาเพิ่มอีกสักคนยิ่งสนุกไปใหญ่เลยล่ะ
อ๋อ
คุณย่าพูดถูกมากๆเลย แต่ว่าเรื่องนี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมแค่คนเดียว
ย่าดูเขาสิคะย่าอย่าตามเขาไปสิ
อ๋อ
ย่าดูเขาสิคะ อ๋อใช่แล้วซือเฉิน ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม
รับสั่งมาได้เลย
อืมได้ยินว่าแม่คุณชอบตีกอล์ฟ เพราะงั้นฉันคิดว่าช่วยฉันเช่าสนามกอล์ฟล่วงหน้าให้ฉันฝึกหน่อยได้ไหม
ได้สิ ให้แฟรงค์จัดการให้คุณคุณจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าจัดการเรื่องกอล์ฟให้คุณแล้ว
อืม
เรื่องที่คุณย่าพูดเมื่อกี้ ควรกำหนดลงตารางด้วยไหม
อ๋อ
อ๋อ นี่ เอ
เอ่อ <coughs> พวกหนูค่อยๆกินกันไปนะย่าอิ่มแล้ว
อย่าคะ
ต่อเลยต่อเลย
กู้ซีซี คุณคงไม่คิดว่าผมขยันไม่พอใช่ไหม ฮะ
เออฉันเองก็อิ่มแล้วย่าคะรอหนูด้วยค่ะ
นี่
ย่าคะ